Do that.
Stop.
You understand what? No more do that. No, not do that. You do what you do. What you do. This not nice. Stop. Stop. You do that for what? Why?
Why?
No more.
No more.
You no, cannot do that. Stop.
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 Stop. Stop. Stop. Hair.
Why? This not nice. You make mommy work hard for that. You no. ไม่ต้องมาร้องเพลงเลย Why? Huh? How many time I told you, Angie? How many time? ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง ฮะ Not your story. Huh? Angie, Angie, look at that. Look at that. What is it? Look at that. What is it?
What is it?
Why you do that?
How do that?
ไม่ต้องมาทำหน้าเสียใจร้องไห้ แต่ไม่ต้องมาแกล้ง ไม่ต้องมาทำหน้าร้อง ไม่ต้องมาเรียกร้องความสนใจ ไม่ต้องมาทำเหลือบตามองไหนฮะ No, I told you stop นะ no more โอเค เอา shake hand ก่อน no more shake hand โอเค เราต้องคุยกันเรื่องระเบียบกันแล้ว เข้าใจไหม ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว บอกมามีสิ สัญญา สัญญากันก่อน เออ สัญญา เอาทำยังไงสัญญา สัญญายังไง ไหนขอโทษมามีก่อน sorry ก่อน sorry sorry ก่อน sorry
Sorry.
โอเค ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วนะ สัญญากันไหม เธอไม่ต้องมาทำโอ้โห ทำมาทำแกล้งออดอ้อนหรือมาทำเรียก ร้อง
A B C E
ร้องเพลงแล้ว ทำมันเปลี่ยนเรื่อง
E F G A B C E E F G.
เฮ้ยเหนื่อยกับเด็กคนนี้ ดูตาผลงานมัน โอเคจ้านั้น shake hand นะอ่ะ shake hand โอเค high five ต่อไปไม่ทำอีกแล้วนะ I love you.
I love you.
โอเค <laughs> บ๊ายบายค่ะ.